สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นวันแรกของการเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์ก้าวสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือตามน้ำพระทัยพระเจ้า ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปเกริ่นนำของซีรีส์นี้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจที่มาที่ไป สำหรับซีรีส์นี้เราจะใช้เวลาด้วยกันเข้าเฝ้าพระเจ้าอย่างต่อเนื่องไปจนครบ สี่สิบ วัน และเมื่อครบ สี่สิบ วันแล้ว ผม เชื่อว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์อย่างล้นเหลือในทุกด้านเลยนะครับ ตามพระวจนะของพระองค์ และคุณก็จะมีความเข้าใจพลังที่แท้จริงแห่งข่าวประเสริฐ และสามารถที่จะแบ่งปันข่าวประเสริฐให้แก่คนในครอบครัวในที่ทำงานหรือในจังหวัดของคุณได้อย่างถูกต้องเป็นท่อพระพรไปสู่คนมากมายได้อย่างครบบริบูรณ์ ทั้งด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณครับ กดกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะครับ สำหรับซีรีส์นี้เราก็จะเริ่มกันด้วย พระคัมภีร์หนังสือโรมต่อเนื่องไปจนจบ สิบหก บทนะครับ และถ้าจบก่อน สี่สิบ วันผมก็จะนำพระคัมภีร์เล่มอื่นมาแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวด้วยกันต่อ โดยมีจุดโฟกัสอยู่ที่พระวจนะซึ่งจะทำให้คุณและผมมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ สามารถล้นหลั่งไปเป็นพระพรแก่คนมากมายได้ด้วยกันนะครับ พี่น้องที่รักทำไมจะต้องเริ่มด้วยหนังสือพระคัมภีร์โรม นั่นก็เพราะหนังสือโรมเป็นหัวใจของข่าวประเสริฐเลยนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องเข้าใจแก่นแท้ของข่าวประเสริฐซะก่อน ซึ่งจะทำให้ชีวิตคุณครบบริบูรณ์ล้นเหลือได้ และความเชื่อในข่าวประเสริฐที่ฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกของคุณ จะมีฤทธิเดชเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้อย่างเกิดผลที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพร่างกาย ด้านจิตใจ ด้านการงาน การเงิน ด้านสังคม ด้านครอบครัว ด้านการเลี้ยงลูก ไปถึงด้านการรับใช้นะครับ ชีวิตทุกด้านของคุณจะถูกเปลี่ยนแปลงโดยฤทธิเดชของข่าวประเสริฐและพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงแล้วจะกลายเป็นพยานยิ่งใหญ่ของพระเจ้านำคนมาหาพระเจ้าได้อย่างมากมาย โดยที่คุณแทบไม่ต้องประกาศด้วยคำพูดเลย แต่จะเป็นการประกาศด้วยชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปของคุณนั่นเองล่ะครับ ท่านเปาโลก็ได้เขียนพระคัมภีร์โรมในลักษณะของจดหมายฝากนะครับ โดยในขณะที่ท่านเดินทางไปเป็นมิชชันนารีรอบสามในหลายๆแคว้นของจักรวรรดิโรมัน มีช่วงหนึ่งที่ท่านได้ไปหยุดพักที่เมืองโครินธ์สามเดือน ก่อนที่จะเดินทางกลับเยรูซาเล็มนะครับ และในระหว่างอยู่ที่เมืองโครินธ์ท่านก็วางแผนที่จะเดินทางรอบสี่ด้วย คือเมื่อกลับถึงเยรูซาเล็มรายงานผลต่อเหล่าอัครทูตแล้ว ก็จะกลับไปตั้งหลักที่อันทิโอก จากนั้นก็จะเดินทางเป็นมิชชันนารีรอบสี่ โดยตั้งใจจะไปให้ถึงกรุงโรมนะครับ แล้วก็จะไปให้ถึงสเปน เพราะสมัย สองพัน กว่าปีก่อนนั้น ผู้คนคิดว่าสเปนก็คือที่สุดปลายแผ่นดินโลกตามคำบัญชาของพระเยซูคริสต์ให้ประกาศไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลกนะครับ ท่านเปาโลจึงได้เขียนจดหมายฝากส่งไปถึงกรุงโรม ทั้งๆที่ยังไม่เคยไปนะครับ แต่ท่านรู้ว่ามีชุมชนคริสเตียนชาวยิวอาศัยอยู่ในกรุงโรมบ้าง ซึ่ง คนบางกลุ่มที่ได้รับเชื่อพระเยซูในวันเพนเทคอสต์ หรือบางส่วนรับเชื่อพระเยซูในเยรูซาเล็มแล้วถูกข่มเหงจึงหลบหนีไปอาศัยอยู่ที่กรุงโรม ท่านเปาโลรู้ว่าคริสเตียนในกรุงโรมมีความเข้าใจข่าวประเสริฐน้อยมาก ก็รู้แค่พระเยซูเป็นพระเมสสิยาที่มาไถ่บาป แต่ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจ ยังไม่มีความเชื่อในกางเขนพระเยซูทำให้ได้รับความรอดพ้นบาปโดยความเชื่อได้อย่างไร นี่จึงเป็นที่มาของจดหมายฉบับนี้นะครับ เนื่องจากท่านเปาโลก็เดินทางไปประกาศในดินแดนคนต่างชาติหลายๆแคว้นและรอบนี้ก็เป็นรอบที่สาม ท่านจึงมีประสบการณ์ได้พบปฏิกิริยาการตอบสนองของผู้คนมากมายหลายรูปแบบ จึงได้ตกผลึกความเข้าใจในข่าวประเสริฐได้อย่างลึกซึ้งมากกว่าการเดินทางรอบแรกๆนะครับ ดังนั้นหนังสือพระคัมภีร์โรมจึงมีเนื้อหาเชิงศาสนศาสตร์ที่อธิบายไขไขความเข้าใจข่าวประเสริฐพระกิตติคุณพระเยซูคริสต์ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะครับ มีพลังที่สุดที่จะทำให้ทั้งยิวและคนต่างชาติกลับใจหันมารับเชื่อในพระเยซูครับ นอกจากนำเสนอข่าวประเสริฐได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว เนื้อหาในจดหมายฝากจะเป็นการให้กำลังใจคริสเตียนในกรุงโรมด้วยนะครับ คือท่านเปาโลก็ไม่เคยไปพบหน้าคริสเตียนคนใดในโรม แต่ก็ได้แสดงความตั้งใจที่จะไปเยี่ยมพวกเขาสักวันหนึ่งข้างหน้า ซึ่งก็ปรากฏว่าต่อมาสามปีให้หลังท่านเปาโลก็ได้ไปนะครับ เป็นการเดินทางรอบสี่ แต่ไปแบบนักโทษที่ต้องไปยื่นฎีกาต่อตีซีซ่านะครับ คริสเตียนในกรุงโรมตอนนั้นยังไม่มีพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่อ่านกันเลยนะครับ เพราะหนังสือพระกิตติคุณสี่เล่มก็ยังอยู่แค่ในเยรูซาเล็ม ยังไม่แพร่หลายไปถึงกรุงโรม ดังนั้นจดหมายฝากของท่านเปาโลฉบับนี้จึงเป็นพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่เล่มแรกสุดที่คริสเตียนในกรุงโรมได้อ่านกันนะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณเป็นผู้เชื่อใหม่ ควรอ่านพระคัมภีร์พระกิตติคุณสี่เล่มแรกจากนั้นก็ต่อด้วยพระคัมภีร์โรมนะครับ จะทำให้คุณเข้าใจข่าวประเสริฐได้อย่างลึกซึ้ง และเกิดผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคริสเตียนเก่าหลายปีแล้ว ยังประกาศข่าวประเสริฐกระท่อนกระแท่นประกาศไม่เป็น ไม่รู้จะประกาศอย่างไร หรือประกาศผิดประกาศถูก หรือไม่ก็ตอบข้อสงสัยผู้ฟังที่เป็นชาวพุทธหรือชาวอิสลามไม่ค่อยได้ ผมขอแนะนำให้คุณอ่านพระคัมภีร์โรมหลายๆรอบนะครับ หรือไม่ก็ติดตามฟังคลิปในซีรีส์เฝ้าเดี่ยวนี้ไปด้วยกันจนครบ สี่สิบ วัน แล้วคุณก็จะรับใช้พระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างเชี่ยวชาญและถูกต้องนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่ได้สมัครเข้ามาร่วมในพันธกิจ Big Miracle ซึ่งเราก็มีนิมิตเป้าหมายที่จะประกาศข่าวประเสริฐและตั้งคริสตจักรเครือข่ายบ้านใน แปดหมื่น ชุมชนทั่วประเทศไทย ยิ่งจำเป็นจะต้องเข้าใจพระกิตติคุณได้อย่างลึกซึ้งนะครับ โดยอ่านพระคัมภีร์โรมหลายๆรอบและติดตามฟังคลิปแบ่งปันเรม่าในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วันนี้ไปจนครบด้วยกัน สี่สิบ วันนะครับ พี่น้องที่รักสำหรับเฝ้าเดี่ยววันนี้เราอยู่ที่บทแรกของบทที่หนึ่ง ในหนังสือโรม ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ ท่านเปาโลก็เริ่มจดหมายด้วยการเรียกตัวเองว่าเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ คำว่ามิชชันนารีแปลว่าผู้ถูกส่งออกไป ซึ่งโดยปกติชาวโรมันจะมีความเย่อหยิ่งสูงมากนะครับ จะไม่ยอมเป็นผู้รับใช้ของใครง่ายๆ เปาโลเขาก็มีสัญชาติเป็นคนโรมันนะครับ แต่ว่าท่านก็ถ่อมตัวถ่อมใจเป็นผู้รับใช้ของพระเยซู และก็ยอมตัวที่จะเป็นคนรับใช้ของคนทั้งปวง เพื่อให้ทุกคนได้รับความรอดผ่านทางการประกาศข่าวประเสริฐของเขานะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คุณเป็นคนถ่อมตัวถ่อมใจหรือไม่อย่างไรบ้างครับ สำหรับผม ผมก็พบว่าตัวผมเองบางครั้งก็ถ่อม บางครั้งก็ยโสนะครับ และเฝ้าเดี่ยววันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงยากอบบทที่สี่ข้อหกที่กล่าวว่าเหตุฉะนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่าพระเจ้าทรงต่อสู้ผู้ที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณให้แก่คนที่มีใจถ่อม เห็นไหมครับพี่น้อง ถ้าคุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตไม่ค่อยจะเกิดผลครบบริบูรณ์ล้นเหลือ บางทีต้องสำรวจตัวเองแล้วนะครับว่าคุณเป็นคนเย่อหยิ่งจองหองหรือเปล่า เพราะพระเจ้าจะมีพระคุณล้นเหลือให้เฉพาะแก่คนที่มีใจถ่อมเท่านั้นนะครับ แต่การพยายามบังคับตัวเองให้เป็นคนถ่อมตัวถ่อมใจ โดยลึกๆในใจไม่ได้ถ่อมนั้น มันไม่ได้ผลอะไรเลยนะครับ พระเยซูเรียกว่าคนหน้าซื่อใจคด ความถ่อมใจจะต้องมาจากลักษณะนิสัยภายในแท้จริงของคุณเท่านั้น พระเจ้าจึงจะพอใจในชีวิตคุณนะครับ แล้วจะทำอย่างไรจึงจะมีนิสัยที่ถ่อมใจ โดยไม่ได้เกิดจากความพยายามของเนื้อหนังตัวคุณเอง ผมก็มีวิธีง่ายๆที่จะแนะนำก็คือให้คุณแช่อิ่มในพระวิญญาณบริสุทธิ์บ่อยๆนะครับ ทูลขอการเต็มเปี่ยมเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งก็จะทำให้คุณเกิดผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เก้าอย่าง คือก็จะเกิดลักษณะนิสัยของพระเจ้าเก้านิสัย ซึ่งความถ่อมใจก็เป็นนิสัยหนึ่งของพระเจ้านะครับ จะทำได้อย่างไร ผมก็ทำคลิปแบ่งปันไว้แล้วใน YouTube ช่องนี้ ค้นหารับฟังได้ในซีรีส์ วิธีใช้จิตใต้สำนึกเชื่อมต่อกับพระเจ้า เพื่อรับการเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วคุณก็ทำไปตามนั้นนะครับ จากนั้นท่านเปาโลก็กล่าวแนะนำตัวเองต่อไปว่า เขาเป็นหนึ่งในอัครทูตที่ถูกแยกไว้ให้ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรม่าอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้ไหมครับ สำหรับผมเรม่าที่ผมได้รับก็คือ ท่านเปาโลแนะนำตัวว่าท่านเป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ ตรงนี้ดูเหมือนไม่ถ่อมตัวถ่อมใจเลยนะครับ การบอกว่าตัวเองเป็นอัครอัครทูตเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ มันเหมือนกับการพูดยกย่องสร้างภาพให้ตัวเองเลยใช่ไหมครับ ก่อนหน้านั้น ท่านเพิ่งจะพูดถ่อมตัวถ่อมใจแนะนำตัวเองว่าท่านเป็นคนรับใช้ แต่ประโยคต่อมาก็เรียกตัวเองว่าเป็นอัครทูตซึ่งถือเป็นตำแหน่งใหญ่โตมากเลยในสมัยนั้นนะครับ คนที่เป็นอัครทูตมีสิบสองคนแต่ทำไมเปาโลกล้าเรียกตัวเองว่าอัครทูต ตรงนี้ คุณจะต้องย้อนกลับไปอ่านพระคัมภีร์หนังสือกิจการอัครทูตที่ได้กล่าวถึงคุณสมบัติของอัครทูตนะครับซึ่งในหนังสือกิจการก็จะใช้คำว่าอัครทูตกับสาวกสองประเภทนะครับ อัครทูตสิบสองคนที่เป็นศิษย์เอกของพระเยซูอัครทูตประเภทนี้จะมีบทบาทหน้าที่เพื่อวางรากฐานคริสตจักรยุคแรกนะครับ เพราะว่าได้คลุกคลีกินนอนกับพระเยซูตลอดสามปีครึ่งเหมือนมีหน้าที่ตอกเสาเข็มนะครับของคริสตจักร เพราะเป็นสาวกใกล้ชิดที่สุด รับการถ่ายทอดอุดมการณ์ และนิมิตเป้าหมายของพระเยซูมาทุกเม็ดไม่ผิดพลาด ส่วนอัครทูตอีกประเภทหนึ่งจะมีความหมายคือแปลว่าถูกส่งออกไป ซึ่งก็คือสาวกที่ได้รับการทรงเรียกให้ออกไปประกาศข่าวประเสริฐในดินแดนที่แทบจะไม่มีใครเคยได้ยินหรือได้เข้าใจข่าวประเสริฐเลย ซึ่งก็มีหลายคนนะครับเช่น บานาบัสและติตัสก็ถูกเรียกว่าอัครทูตเหมือนกันหมายถึงถูกส่งออกไปเพื่อประกาศนะครับแบบเดียวกับท่านเปาโลซึ่งอยู่ในคริสตจักรอันทิโอกก็ถูก อันทิโอกส่งออกไปประกาศในดินแดนคนต่างชาติ และในยุคปัจจุบันเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดจึงไม่ได้ใช้คำว่าอัครทูตแล้วนะครับแต่จะใช้คำว่ามิชชันนารีแทนแปลว่าผู้ถูกส่งออกไปนะครับ ดังนั้นท่านเปาโลจึงแนะนำตัวเองว่าท่านคืออัครทูตคนหนึ่งของพระเยซูคริสต์ที่ได้รับการทรงเรียกให้ประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซู เรมาที่ผมได้รับก็คือการถ่อมอกถ่อมใจ จะต้องมีความสมดุลกับความจริงด้วยนะครับ ในขณะที่ท่านเปาโลถ่อมใจแนะนำตัวเองว่าท่านเป็นคนรับใช้ แต่ขณะเดียวกันท่านก็พูดความจริงเกี่ยวกับตัวท่านว่าท่านเป็นอัครทูต มันดูเหมือนโอ้อวดยกย่องตัวเองแต่ก็ไม่ได้เป็นการโอ้อวดนะครับเป็นการพูดความจริงครับ ดังนั้น คุณ ไม่ควรจะแนะนำตัวเองด้วยความถ่อมอกถ่อมใจแบบจอมปลอมนะครับ โดยไม่กล้าพูดความจริงเกี่ยวกับตัวตนของคุณต่อใครๆหรือพยายามทำตัวลีบหรือตัวหงอเพื่อจะได้แสดงออกว่าเป็นคนถ่อมใจ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรี คุณก็ต้องบอกคนแปลกหน้าในต่างประเทศที่เขาไม่รู้จักคุณว่าคุณเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ต้องไปถ่อมใจไม่กล้าพูดความจริงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่แนะนำตัวเองอย่างโอ้อวด ภาคภูมิใจในตัวเอง แค่แนะนำตัวเรียบๆว่าเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทย ด้วยความถ่อมใจภายใน นี่คือลักษณะของท่านเปาโลนะครับ ให้มันออกมาจากผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแท้จริง แล้วคุณก็จะได้รับการเติมเต็มชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ล้นเหลือด้วยพระคุณพระเจ้านะครับ คุณรู้ไหมครับว่าอันที่จริงคริสเตียนเราทุกคนก็คือมิชชันนารีนะครับ เพราะคุณก็ถูกพระเยซูทรงเรียกถูกส่งออกไปให้ประกาศข่าวประเสริฐแก่คนที่ยังไม่ได้ยินพระกิตติคุณ ถ้าคุณอยู่ในครอบครัวที่ไม่ใช่คริสเตียน คุณก็คือมิชชันนารีในครอบครัวของคุณ ถ้าคุณอยู่ในที่ทำงานหรือในบริษัทของคุณ ซึ่งไม่มีคริสเตียนเลย คุณก็คือมิชชันนารีในที่ทำงานของคุณ ดังนั้น คุณไม่เพียงถ่อมใจในการเป็นคนรับใช้ แต่คุณต้องมั่นใจในตัวเองด้วยว่า ความจริงแล้ว คุณก็คือมิชชันนารีของพระเยซูที่ถูกส่งไปประกาศข่าวประเสริฐ ภายในบ้านของคุณ หรือในโรงเรียนหรือสถานศึกษาของคุณ หรือในที่ทำงานในบริษัทบริษัทของคุณ หรือในจังหวัดหรือประเทศของคุณนะครับ ซึ่งยังไม่มีใครที่ได้ยินข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์ ประเทศไทยก็มีคริสเตียนเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังมีอีกตั้ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้รับรู้ข่าวประเสริฐ หรือรับรู้แล้วแต่ยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดเจนนะครับ ผมขอหนุนใจให้คุณมีความภาคภูมิใจที่เป็นมิชชันนารีของพระเยซู แต่อย่าเย่อหยิ่งจองหองนะครับ ลึกๆภายในตัวต้องตระหนักเสมอว่าคุณเป็นคนรับใช้และพร้อมจะ รับใช้พระเจ้า และรับใช้ผู้คนต่างๆ คือรับใช้เพื่อนมนุษย์คนอื่นๆ ไม่ใช่ไปเป็นเจ้านายของเขา แต่ว่า รับใช้พระเจ้าด้วยการ ประกาศข่าวประเสริฐ อย่างภาคภูมิใจในการเป็นมิชชันนารีนะครับ สำหรับผมขณะนี้ก็กำลังก่อตั้งพันธกิจ Big Miracle และกำลังฟอร์มทีม ซึ่งก็คือทีมมิชชันนารีที่กำลังจะเข้าไปประกาศข่าวประเสริฐกับกลุ่มคนพิการคนด้อยโอกาสทางสังคม และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน โอท็อปและชุมชนท่องเที่ยวทั่วประเทศนะครับ โดย กำลังก่อตั้งองค์กรหนึ่งขึ้นมา จดทะเบียนในชื่อกิจการเพื่อสังคมไทยลอคอรี่ซึ่งอยู่ภายใต้พันธกิจ Big Miracle นะครับ เพื่อจะได้ใช้เป็น เครื่องมือเข้าถึงกลุ่มชาวโอท็อปและกลุ่มคนพิการด้อยโอกาส พวกเราก็จะต้องถ่อมตัวเหมือนเป็นผู้รับใช้ในการเข้าไปพบปะกับผู้ที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐ เราไปเพื่อ รับใช้เขานะครับ ไม่ใช่ไปเป็นเจ้านายเขา และแต่ละคน ก็จะต้องมีบทบาทหน้าที่ต่างกันไปตามพรสวรรค์และของประทานที่พระเจ้าให้มา ถ้าคุณสมัครเข้าร่วมพันธกิจ Big Miracle และกำลังมีส่วนร่วมในทีมของกิจการเพื่อสังคมไทยโลคอลี่ ท่าทีของจิตใจภายในจะต้องถ่อมตัวถ่อมใจเป็นคนรับใช้นะครับ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องแนะนำตัวต่อสาธารณชนไปตามบทบาทหน้าที่ของคุณ มีหน้าที่อะไรก็แนะนำตัวไปตามนั้น ไม่ได้เป็นการพูดยกย่องตัวเองเกินจริง โดยดูท่านเปาโลเป็นแบบอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้า รับใช้แบบนักธุรกิจคริสเตียน และผมก็เป็นประธานผู้ก่อตั้งพันธกิจ Big Miracle และก่อตั้งกิจการเพื่อสังคมไทยโลคอลี่ ท่าทีภายในของผมก็ต้องถ่อมตัวถ่อมใจเป็นคนรับใช้ รับใช้ทุกคนที่มาร่วมในพันธกิจนะครับ ไม่ได้เป็นเจ้านาย แต่ขณะเดียวกัน ผมก็จะต้องไม่ถ่อมใจที่จะแนะนำตัวตามความเป็นจริงว่า ผมเป็นประธานผู้ก่อตั้งพันธกิจ Big Miracle และเป็นประธานผู้ก่อตั้งกิจการเพื่อสังคมไทยโลคอลี่ เพื่อจะได้แนะนำตัวเองต่อสาธารณชนได้อย่างถูกต้องเป็นจริง แบบเดียวกับท่านเปาโลไงล่ะครับ ขณะนี้ผมก็ขอบคุณพระเจ้ามากนะครับ ก็ได้มีพี่น้องจากทั่วประเทศสมัครเข้าร่วมพันธกิจ Big Miracle หนึ่งร้อยหก ท่านแล้ว ซึ่งอยู่ในจังหวัดต่างๆ ครบทุกภาคนะครับ แล้วก็ได้มีพี่น้องคริสเตียนประมาณ ห้าหก ท่าน ก็ได้อาสาเข้ามาร่วมทำงานในกิจการเพื่อสังคมไทยโลคอลี่แล้ว ทั้งด้านภาคสนามและด้านแบ็กออฟฟิศ แต่ละคนก็มาด้วยท่าทีที่มีใจถ่อม เป็นคนรับใช้ แต่ก็มีบทบาทหน้าที่ยิ่งใหญ่สำคัญมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็กำลังกำหนดทิศทาง เขียนแผนนโยบาย แล้วก็แผนปฏิบัติการของกิจการเพื่อสังคม เพื่อเป็นการสร้างกรอบการทำงานขององค์กรให้ทุกๆคนได้ทำงานร่วมกัน อย่างไม่สับสนนะครับ และพระเจ้าก็กำลังทรงนำในการจดทะเบียนเป็นกลุ่มกิจการเพื่อสังคมเร็วๆนี้ เรามีแกนนำในการก่อตั้งกิจการเพื่อสังคมร่วมกันอยู่ ซึ่งก็มีคุณเจนที่กรุงเทพและคุณแพรที่แคลิฟอร์เนีย สัปดาห์หน้าคุณเจนก็จะเข้าพบประธานสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย เพื่อนำเสนอเป้าหมายการให้ความช่วยเหลือต่อสังคมของไทยโลคอลี่ โดยจะแนะนำถึงความช่วยเหลือ สิบห้า ข้อในด้านการตลาดและการขาย เพื่อช่วยสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนคนพิการคนด้อยโอกาสทั่วประเทศนะครับ ในวันพุธหน้าก็จะเป็นการแนะนำตัวครั้งแรกของกิจการเพื่อสังคมไทยโลคอลี่อย่างเป็นทางการต่อองค์กรภายนอก ซึ่งพระเจ้ากำลังนำพวกเราเข้าไปเป็นพระพรให้แก่พี่น้องชาวไทยกลุ่มคนพิการด้อยโอกาสกลุ่มนี้นะครับ ก็ฝากอธิษฐานเผื่อด้วยนะครับ โดยกิจการเพื่อสังคมไทยโลคอลี่จะเป็นการสร้างสะพานโอกาสเข้าถึงและสร้างสัมพันธ์ด้วยการให้ความช่วยเหลือในการทำให้เกิดการรายได้ให้แก่คนยากจนคนด้อยโอกาสทั่วประเทศไทยนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อได้มีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนคนพิการแล้ว หลังจากนั้นทีมพันธกิจ Big Miracle ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของพันธกิจก็จะตามเข้าไปเพื่อประกาศข่าวประเสริฐให้แก่คนกลุ่มนี้นะครับ บางคนจะสับสนกับ พันธกิจ Big Miracle และกิจการเพื่อสังคมไทยโลคอลี่ผมก็จะอธิบาย สั้นๆว่า พันธกิจ Big Miracle จะเป็นภาพใหญ่ภาพรวมนะครับ คือพันธกิจรับใช้พระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐและตั้งคริสตจักรเครือข่ายบ้านใน แปดหมื่น ชุมชนทั่วไทย ส่วน กิจการเพื่อสังคมไทยโลคอลี่ ก็จะเป็นโครงการหนึ่งของพันธกิจ Big Miracle นะครับ มีเป้าหมายเพื่อที่จะ ให้ความช่วยเหลือแก่คนยากจนใน ชุมชนต่างๆนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มชาวโอท็อปและชุมชนท่องเที่ยว รวมถึงชุมชนคนพิการนะครับ โดย ใช้การจดทะเบียนเป็นกิจการเพื่อสังคมในการเข้าไป คุกคีสัมผัสกับชาวบ้าน เป็นการสร้างสะพานความสัมพันธ์ก่อนนะครับ หลังจากนั้น ทีมนักประกาศของพันธกิจ Big Miracle จึงจะตามเข้าไปภายหลังนะครับ เพื่อ ประกาศข่าวประเสริฐและตั้งคริสตจักร นี่ก็เป็นแผนการรับใช้ของทีมพันธกิจ Big Miracle ซึ่งอนาคตต่อไปก็จะมีโครงการอื่นๆเพิ่มอีกนอกเหนือจาก กิจการเพื่อสังคมนะครับ ตัวอย่างเช่น อนาคตก็จะมีโครงการ ที่จะเข้าไปมีส่วนช่วย เกษตรกรรากหญ้า ซึ่งไม่ได้ผลิตสินค้า โอท็อป และก็ไม่ได้เป็นชุมชนท่องเที่ยว แต่ว่า ต้องการพัฒนาที่ดินทำกิน เราก็จะเข้าไปในรูปแบบของการให้คำปรึกษาในการ พัฒนาที่ดินทำกินให้เป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีโครงการอื่นๆตามมาอีก เพื่อที่จะ ให้พันธกิจ Big Miracle ประกาศได้ครบถ้วนถึง แปดหมื่น ชุมชนทั่วไทยนะครับ ดังนั้นพันธกิจ Big Miracle ของเรายังต้องการอาสาสมัครรับใช้พระเจ้าอีกมากเลยนะครับ เพราะเราต้องให้ความช่วยเหลือ ด้านการตลาดและด้านการขายด้วยกิจกรรมต่างๆถึง สิบห้า ข้อ เพื่อที่จะช่วยสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่คนพิการคนด้อยโอกาสในสังคม และชุมชนชาวโอท็อปชุมชนท่องเที่ยวทั้งหลาย ดังนั้นถ้าคุณมีทักษะความสามารถและมีประสบการณ์ในกิจกรรมการตลาดหรือการขายแบบออนไลน์ หรือมีทักษะประสบการณ์ในด้านการถ่ายภาพถ่ายคลิปตัดต่อวิดีโอ เชี่ยวชาญด้านการเขียนข้อความโฆษณา หรือชำนาญด้านการออกแบบดีไซน์แพคเกจจิ้งหรือเคยส่งออกสินค้าไปขายต่างประเทศ หรือ เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เคยไลฟ์สดขายของออนไลน์มา หรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ ชอบขายของจะเป็น ในตลาดก็ได้นะครับที่มี ทักษะความสามารถในการขายแล้วก็สามารถที่จะช่วยขายสินค้าให้กับ ชาวบ้านรากหญ้าและคนพิการด้อยโอกาสคุณก็ สามารถที่จะ เข้ามาร่วมพันธกิจได้นะครับขอแค่ให้คนมีจิตอาสามีใจอยากจะรับใช้พระเจ้าแล้วก็อยากจะช่วยให้ กลุ่มคนที่ยากจนเพราะ พิการบ้างหรือด้อยโอกาสบ้าง จะได้ รับความช่วยเหลือในการทำการตลาดและขาย โดยสามารถที่จะแอดไลน์ทักมาคุยกับผมได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี big big สี่เจ็ดเจ็ด big big สี่เจ็ดเจ็ด ครับ พี่น้องที่รักคุณรู้ไหมครับว่าขณะนี้กลุ่มคนพิการได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ เฉพาะในด้านการผลิตสินค้านะครับพวกเขาได้รับการฝึกอาชีพจนผลิตสินค้าได้แล้ว แต่ปัญหาตามมาที่ภาครัฐ ช่วยเหลือได้น้อยมากก็คือพวกเขายังขายของไม่ค่อยได้กันเลยนะครับของผลิตออกมาก็ล้นสต็อก เอาไปร่วมขายได้แค่ในงานออกบูธโอท็อปแต่หลังจากจบงานแล้วก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหนอย่างไรให้ขายได้อย่างต่อเนื่องนะครับ พระเจ้าก็กำลังทรงนำให้พันธกิจของเราในนามกิจการเพื่อสังคมไทยโลคอลี่เข้าไปเป็นพระพรแก้ปัญหาจุดนี้ให้แก่พวกเขาพอดีนะครับ ถ้าคุณรู้สึกเมตตาสงสารคนพิการคนด้อยโอกาสในสังคม ซึ่งพยายามฝึกอาชีพตัวเองจนผลิตสินค้าได้แล้วแต่ว่ากลับมีปัญหาขายไม่ได้ก็ยังคงยากจนขัดสนอยู่ และคุณเมตตาสงสารคนเหล่านี้และคุณก็มีความรู้ความสามารถหรือคุณอยากจะสนับสนุน ช่วยเหลือคนเหล่านี้ก็แอดไลน์และทักมาคุยกันได้ที่ big big สี่เจ็ดเจ็ด big big สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ พี่น้องครับเมื่อคุณมีใจอยากช่วยคนยากจนคนด้อยโอกาส พระเจ้าก็จะทำให้คุณหายจากความยากจนไปด้วยนะครับ เมื่อคุณรับเชื่อพระเยซูพระเยซูก็ได้ ประทานชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือให้แก่คุณแล้ว แต่มันยังอยู่ในมิติฝ่ายวิญญาณที่ตามองไม่เห็นเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณอยากให้ความครบบริบูรณ์ล้นเหลือนั้นปรากฏออกมาให้ตามองเห็นได้ คุณต้องทำตามที่พระเยซูกล่าวก็คือ จงให้ก่อนแล้วท่านจะได้รับด้วย และจะได้รับอย่างยัดสั่นแน่นพูนล้น เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งของการมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือที่เห็นได้ด้วยตานะครับไม่ใช่ล้นเหลืออยู่แค่ในฝ่ายวิญญาณ ถ้าคุณไม่มีทักษะความสามารถใดที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมการตลาดและการขาย ไม่รู้จะช่วยตรงไหนจุดไหนอย่างไรแต่คุณมีใจ อยากจะมีส่วนสนับสนุนพันธกิจนี้มีส่วนร่วมใน กิจกรรมต่างๆของพันธกิจนี้แต่คุณทำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คุณก็ยังสามารถที่จะเข้าร่วมได้ วิธีง่ายๆก็คือคุณร่วมได้ด้วยการช่วยอธิษฐานเผื่ออย่างต่อเนื่องให้กับพันธกิจนี้นะครับ เราต้องการคำอธิษฐานเผื่ออย่างมากจากพี่น้องคริสเตียนทั่วประเทศ ซึ่งตอนนี้ก็มีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทย ในขณะที่เรากำลังจะเข้าไปเปลี่ยนชาวไทยอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นคริสเตียน ให้ได้รับความรอดและได้รับชีวิตนิรันดร์เหมือนพวกเรานะครับ คำอธิษฐานของพี่น้องก็จะเป็นพลังขับเคลื่อนพันธกิจ ซึ่งสำคัญมากที่สุดเลยนะครับ เราต้องการคำอธิษฐานเผื่อเป็นอย่างมากเลยนะครับ พี่น้องที่รักครับ คุณรู้ความลับหนึ่งของบำเหน็จจากสวรรค์ไหมครับ คือถ้าคุณเข้าร่วมในพันธกิจ รับใช้พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นพันธกิจใดก็ตาม ขอแค่คุณอธิษฐานเผื่อ ก็เปรียบเสมือนคุณได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพันธกิจนั้นแล้วนะครับ และคุณก็จะได้รับบำเหน็จจากสวรรค์ เช่นเดียวกับ พี่น้องท่านอื่นๆที่ได้เข้าร่วมในพันธกิจด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าคุณอธิษฐานเผื่อพันธกิจ Big Miracle พันธกิจนี้มีนิมิตเป้าหมายที่จะ ช่วยคนยากจน ซึ่ง คนยากจนจะหายยากจนก็คือเขาก็จะกลายเป็นคนมั่งมี จริงไหมครับ และ พระเจ้าก็จะ ไม่เพียงตอบคำอธิษฐานของคุณในการช่วยเหลือคนยากจนให้มั่งมี แต่พระองค์ก็จะไป อวยพรให้คุณมั่งมีด้วยนะครับ หรือถ้าคุณเป็น นักการตลาด คุณเข้ามาช่วยทำการตลาดให้กับคนยากจน จนเขามั่งมี ปรากฏว่าพระเจ้าก็จะอวยพรให้คุณมีสติปัญญาในการ เชี่ยวชาญการตลาดมากยิ่งขึ้น แล้วกลายเป็นว่า ก็กลับกลายเป็นคุณก็จะเอาความเชี่ยวชาญการตลาดนี้ ย้อนกลับไปส่งผลให้กิจการหรือการงานของคุณในด้านที่เกี่ยวกันกับการตลาดก็จะยิ่งเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับ หรือถ้าคุณเป็นนักขาย คุณชอบการขาย และคุณเข้ามาร่วมในพันธกิจ Big Miracle ช่วยขายสินค้าให้กับ ชุมชนชาวโอท็อปหรือคนพิการ ซึ่งด้อยโอกาสและด้อยความสามารถ ปรากฏว่าจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ พระเจ้าก็จะอวยพรให้คุณ มีทักษะในการขายขายเก่งยิ่งขึ้น แล้วคุณก็จะขายสินค้าหรือบริการ ที่คุณขายอยู่ได้ดียิ่งขึ้น พระพรก็จะหลั่งไหลมาสู่กิจการธุรกิจของคุณไปด้วย พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ว่าคุณจะเข้ามามีส่วนร่วมในพันธกิจ Big Miracle ที่จุดไหนก็ตามไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าร่วมไปด้วยกับพันธกิจนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรากำลังจะช่วยให้ประเทศไทยซึ่ง มีความยากจนมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้หายยากจน คนรวยมีเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำทางสังคมสูงมาก เมื่อเรามาร่วมกันทำภารกิจนี้ เรากำลังจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยจากคนยากจน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กลายเป็นคนร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นนะครับ ไม่เพียงเท่านั้น ข่าวประเสริฐ ซึ่งเดิมมีคนที่ได้รับข่าวประเสริฐเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับเพิ่มขึ้น จะใน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่นะครับ ทำแบบนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยก็จะก้าวสู่ความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง ทั้งด้านกายภาพและด้านจิตวิญญาณนะครับ ผมจะประชาสัมพันธ์พันธกิจ Big Miracle และก็โครงการต่างๆของพันธกิจไป เรื่อยๆตามคลิปที่แบ่งปันในซีรีย์เฝ้าเดี่ยวด้วยนะครับ เพื่อจะได้เปิดโอกาสให้พี่น้องก็จะได้มีโอกาสรับพระพรร่วมกันในการเข้ามา มีส่วนร่วมในพันธกิจนี้นะครับ และจะมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับ ที่คุณจะมีโอกาส เสนอตัวที่จะเข้ามาร่วมรับใช้ด้วยกัน เอาละครับพี่น้อง ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน คำถามสำหรับทบทวนและใคร่ครวญในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ก็คือ คุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษครับ มีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสบอกคุณอย่างเป็นส่วนตัว มีคำเตือนสติในเรื่องใดบ้าง มีคำหนุนใจและคำเสริมสร้างในเรื่องอะไร คุณจะตอบสนองอย่างไรต่อเสียงของพระองค์ และจะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร เพื่อให้ชีวิตคุณเกิดผลมาก และเป็นไปตามแผนของพระเจ้าครับ ให้คุณพิมพ์ข้อความคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร